เริ่มเลยกับไอเทมที่ทำให้เรานอนหลับฝันดีมีตังใช้ ใครที่นอนแล้วผิวแห้ง ลอก ระคายเคือง คันตามตัว อยากให้ลองตัวนี้นะคะ แล้วเราก็คาดเข้าไป
เหมือนอะไรรู้ป่ะ
ปังเหมือนอะไรคะ
เหมือนผ้าอนามัย
<laughs> มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเวลาได้ยิน ทุกคนอาจจะเคยได้ยินพวกแบบเสียงฝนตก เสียงน้ำอะไรอย่างเงี้ย
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
เธอคะ ดิฉันเนี่ยไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่อง beauty อย่างเดียวนะคะ wellness lifestyle เนี่ยก็พูดถึงวันนี้เรามารวมไอเทมเลิศๆกันอีกแล้ว ที่ไปค้นพบมาแล้วว่ามันทำให้เรานอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ ถึงขั้นมีตังค์ใช้เลยเหรอ ประเด็นคือมันมีคน DM มาถามเยอะว่าแบบทำยังไงให้นอนหลับสบายทำยังไงให้นอนหลับง่าย แต่ก่อนเนี่ยดิฉันเป็นคนที่นอนหลับง่ายมาก แต่ช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เชิงว่าหลับยาก แต่ยากกว่าแต่ก่อน ยากกว่าปกติ ก็เลยไปแอบค้นคว้ามาว่ามันจะมีวิธีไหนที่จะทำให้เราหลับง่าย หลับสบาย หลับสนิท ไม่มีตื่นกลางดึก ไม่มีอุปสรรคอะไร เพราะว่าการนอนหลับที่ดีมันเป็นพื้นฐานของชีวิตค่ะ ถ้าเกิดเรานอนหลับดีเราก็จะตื่นมา fresh ทำงานได้ดีหัวสมองปลอดโปร่งปลอดโปร่งทำงานหาเงินได้ดีนั่นไงนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้มีอยู่จริงอ่ะงั้นเรามาเริ่มเลยกับไอเทมที่ทำให้เรานอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ อย่างแรกที่อยากจะพูดถึงเป็นอะไรที่ basic ที่สุดก็คือชุดนอน ถ้าใครเป็นคนที่ขี้รำคาญขี้ระคายเคืองชุดนอนเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเราต้องเลือกเป็นเนื้อผ้าที่มันถูกจริตกับเรา เนื้อผ้าที่มันนุ่มที่มันใส่แล้วสบาย ส่วนตัวเนี่ยไอตาจะมี2แบบนะคะ ก็คือแบบตัวที่ตาใส่อยู่ มันจะเป็นแบบพวกเป็นสายเดี่ยวบ้าง เป็นแขนกุดบ้าง มากับกางเกงขาสั้น ผ้าเป็นแบบนิ่มๆ ไม่ต้องมีลงมีลายอะไร จะเป็นชุดนอนประเภทที่แบบสายฝอเขาใส่กัน คือเน้นโป๊เน้นตัวเล็ก เน้นโชว์นม เน้นโชว์ขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ผ้ามันก็จะบางๆย้วยๆหน่อยนะคะ หรือว่าถ้านึกถึงแบบชุดนอนเยอะๆหลายๆคนอาจจะใส่เป็นเสื้อยืดเก่าๆ เสื้อย้วยของเราอะไรเงี้ย ถ้ารู้สึกว่ามันถูกจริตเราก็ได้ แต่ไอตาเนี่ยจริงๆอ่ะส่วนมากแต่จะนอนแก้ผ้า ด้วยความที่เราเป็นคนนอนแก้ผ้าไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีชุดนอน เพราะว่าหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วอะตอนเย็นอะเราต้องใส่เสื้อผ้า เราไม่สามารถเดินโทงไปเดินดูทีวีได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าต้องมีชุดอะไรแบบเนี้ยให้มันใส่แบบตอนเย็นหลังจากเราเลิกงานอาบน้ำก็ใส่สบาย แต่จะมีอีกแบบหนึ่งที่ตาเห็นเขาฮิตกันก็จะเป็นแบบ feel เป็นชุดนอนเป็นเซตเสื้อแขนยาวที่ตามีอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากก็จะเป็นตัวนี้ ชื่อแบรนด์ Hey Bonnie นะคะ ตัวนี้เขาจะทำมาเป็นเซตเป็นแขนยาวแล้วก็ขายาว แต่ว่าชุดนอนแบบนี้หลายๆแบรนด์นะเขาจะมีแบบเซตแขนสั้นบ้างเซตขาสั้นบ้าง แล้วแต่จริตเลยว่าใครชอบผ้าแบบไหนไอตาจะใส่ตัวนี้ถ้าเกิดแบบไปนอนต่างจังหวัดต่างประเทศไปค้างกับเพื่อน เพราะว่าชุดแบบนี้บางทีมันเซ็กซี่อ่ะมันอยู่กับแฟนโอเค แต่แบบบางทีอยู่กับเพื่อนเราก็แบบ มึงจะยั่วเพศอะไรกับเพื่อนคะอะไรอย่างนี้ก็จะเวลาไปนอนกับคนข้างนอกกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะใส่แบบนี้ให้มันแบบดูสุภาพอยู่แต่ผ้าก็นิ่มแล้วก็ใส่ง่ายสบายตัวถ้าเกิดใครเนี่ยที่เป็นคนที่ติดนอนแก้ผ้าอย่างนี้ตาจะเป็นคนที่เลือกชุดนอนแบบละเอียดมากเพราะว่ามันไม่มีอะไรสบายตัวเท่ากับการที่เรานอนแก้ผ้า แล้วก็เลยแบบ แนะนำเป็นที่ตาชอบละกันถ้าเกิดใครที่ติดนอนแก้ผ้าแล้วต้องหาชุดนอนที่มันสบายตัวจริงๆก็เลือกนี้หรือว่าอย่างตัวนี้ที่ของไอตาใส่อยู่ก็จะเป็น Cotton On นะคะแต่ว่าราคาก็สูงเหมือนกันนะเซตหนึ่งก็เป็นพันแต่ว่าผ้าเขาก็ดีสบายตัวดีแต่ว่ารู้สึกว่า use up ค่อนข้างไวอาจจะเป็นด้วยความที่ผ้าที่มันบางอะเวลาเราซักบ่อยๆทุกๆการซักอะหน้าผ้ามันก็จะบางลงถูกไหมทุกคนมันก็เลยอาจจะบางง่ายแต่ว่าสุดท้ายแล้วแต่ว่าอะไรที่มันถูกจริตกับเราอะแล้วส่งผลทำให้การนอนเราสบายตัวที่สุดอะก็จะดีกับเราที่สุดเคยเจอผ้าบางประเภทที่ใส่แล้วมันระคายเคืองแล้วคันตัวไปเลยนอนไม่สบายตัวไปเลยไม่น่าเชื่อเลยว่าไก่แค่ชุดนอนอะมันส่งผลต่อการนอนของเราจริงๆนะทุกคนจริงๆก่อนที่เราจะนอนกันใส่ชุดนอนเนี่ยเราต้องอาบน้ำใช่ไหมทุกคนใช่ปะทุกคนอาบน้ำก่อนนอนใช่ไหมเอ๊ะ <laughs> แล้วแต่โอกาสแล้วแต่อุ้ยแต่ดิฉันก็เคยบางวันไม่อาบเพราะว่าเหนื่อยมากคือถ้าอาบน้ำเนี่ยไอตาจะทาโลชั่นหลังอาบน้ำทุกครั้งเพราะเป็นคนที่ผิวกายแห้งมากแม่วันไหนที่ไม่ทาโลชั่นเหมือนวันนั้นแบบอยู่ไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่าผิวไอตามันแห้งมากแล้วเวลาไปเจอแอร์มันขาดความชุ่มชื้นอ่ะมันคันแล้วกลายเป็นว่าคืนนั้นทั้งคืนนอนหลับไม่สบายเพราะว่าผิวมันระคายเคืองแล้วเราก็คันเกาเกาเกาอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะการทาโลชั่นที่ชุ่มชื้นต่อผิวสำคัญมากๆของการนอนของคุณตัวที่ไอตาใช้เนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นความชุ่มชื้นเป็นพิเศษเลยแนะนำตัวนี้ CeraVe Moisturising Cream จ้า หน้าตาแบบนี้เนาะทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้าง ดิฉันเนี่ยเป็นทาสรัก CeraVe ใช้มาแต่ไหนแต่ไรมาก แต่ก่อนนะตอนที่อายุยังไม่เท่านี้ผิวยังไม่แห้งมากจะใช้ตัวนี้เฉพาะหน้าหนาวตอนนี้ใช้ทุกวัน ใช้ก่อนนอนเลยฉ่ำๆเพราะว่าเป็นคนที่ผิวกายแห้งมากเพราะชอบอาบน้ำอุ่น รู้ทั้งรู้แหละว่ามันทำให้ผิวแห้งแต่ก็ยังทำนะคะ แต่เราก็แก้ด้วยการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แม่ดิฉันก็ใช้กันทางบ้านเป็นครีมยาสามัญประจำบ้านของจริง
ครีมสามัญประจำบ้าน
ครีมยาตกลงเป็นครีมหรือเป็นยาเขาไม่ได้เป็นยาเดี๋ยวเขามาแก้บอกฉันไม่ได้เป็นยาเธอจะมายัดเยียดความเป็นยาเขาเป็นครีมสามัญประจำบ้านจ้า ตัวนี้ทาแล้วไม่เหนอะหนะทาง่ายสบายผิวไอตาเข้าใจนะคนที่อยากบำรุงผิวอะบำรุงก็อยากบำรุงแต่ถ้ามันเหนอะหนะมันก็ยากกลายเป็นว่ามันก็จะนอนไม่หลับเพราะความเหนอะหนะซึ่งตัวนี้อยู่ในความแบบกำลังดีตรงกลางให้คนผิวแห้งแบบชุ่มชื้นได้จริงแล้วก็สบายผิวใครที่นอนแล้วผิวแห้งลอกระคายเคืองคันตามตัวอยากให้ลองตัวนี้นะคะเขามีเซรามายที่จำเป็นต่อผิว3ชนิดมีไฮยาลูรอนิกเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวและเขาเป็นเวชสำอางที่แพทย์ผิวหนังในอเมริกาแนะนำเป็นอันดับหนึ่ง ใครที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายใช้ได้แน่ค่ะ เพราะว่าไม่มีน้ำหอม ไม่มีน้ำมันด้วย เขาล็อกความชุ่มชื้นได้นานมาก เคลมว่านานถึง 48 ชั่วโมงเลย แต่ดิฉันก็ไม่เคยไม่อาบน้ำถึง 48 ชั่วโมงนะ คนเรามันก็อาบน้ำเช้าเย็นอะไรอย่างนี้เนาะเขาล็อกความชุ่มชื้นได้นาน เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี MVE เป็นเทคโนโลยีเอกสิทธิ์ของ CeraVe เลยจ้า ที่เขาจะค่อยๆ ปล่อยสารสำคัญ แล้วก็ความชุ่มชื้นเนี่ยไปยาวๆตลอดวันให้ผิวเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดตลอดตลอดลดมากแม่ ไม่ใช่แค่ทาชุ่มชื้นแล้วจบ แต่ค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ยเขาเป็นคนสม่ำเสมออยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าเป็นคนที่ไม่มีช่วงโปร มีแต่ความสม่ำเสมอดูแลเราอยู่ตลอด นอนไปเลยค่ะ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง ใครจะนอนไป 12 ชั่วโมงก็นอนไปเลยยาวๆ ตื่นมาผิวยังนุ่มชุ่มชื้นอยู่เลย แล้วก็ปราการผิวเนี่ยแข็งแรงด้วย หมดปัญหา ลอกระคายเคือง คันแห้ง จบนะคะ แอบกระซิบนิดนึง โดยเฉพาะไอ้ตาเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้เลเซอร์กำจัดขน แบบที่บ้านทำเองหรือจะแบบทำที่คลินิกก็ตาม มันก็จะมีผลข้างเคียงนิดนึงทำให้ผิวเราแห้งลงจากปกติ เราก็ทาตัวนี้ค่ะ ปังเข้าไปเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงด้วย ต่อมานะคะไอ้ตาเนี่ยแอบไปเห็นสมัยเนี้ยเธอเขามีนมก่อนนอน <laughs> นมที่ดื่มแล้วทำให้เราหลับสบาย อันนี้เนี่ยไอตาก็มีดื่มมาแล้วบ้าง ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง แต่ว่ามาเมาท์มอยให้พวกเธอฟังนะว่าเขามี option ตรงนี้เผื่อพวกเธอสนใจไอตาไปเห็นที่ร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งมีของอันนี้ค่ะ Candy Herb G9 G9 นี่เราเคยเห็นที่เป็นซองๆ เป็นอาหารเสริมเป็นเม็ดๆใช่ไหมเขาออกมาเป็นนมเขาจะมี 2รสนะ มีรส original กับรส dark chocolate original มันจะเป็นจืดๆเลย ส่วน dark chocolate เนี่ย ชื่อมันฟังดูแบบเข้มข้นมาก มันไม่เข้มข้นเลย มันเหมือนนมช็อกโกแลตที่ผสมน้ำเปล่า มันจะจืดๆอะมันจืดจาง แต่ถามว่ากินได้ไหมมันก็ถือว่าอร่อยประมาณนึง แต่ด้วยความที่เขาเป็นชื่อ dark chocolate เนาะเราก็แอบคาดหวังนิดนะว่าโอ้ มันจะต้องเข้มข้น มันจะต้องแบบนั่นนู่นนี่อ๋อ อย่าไปคาดหวังอะไรมาก แล้วส่วนตัวตาไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้ช่วยหรือไม่ช่วย แต่รู้สึกว่าก็นอนหลับดี อาจจะวันนั้นมันอาจจะนอนหลับดีอยู่แล้ว หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ถ้ามีใครเคยกินตัวนี้เคยลองตัวนี้แล้ว อยากให้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย แล้วถ้าคนที่แพ้แลคโตสนะคะเขาจะมีของ Daily Home ด้วย ซึ่งเขาจะเป็นแบบ lactose free ซึ่งดีมาก ส่วนตัวไอตาไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอตาแบบแพ้แลคโตสหรือเปล่า แต่ก่อนรู้สึกว่าไม่มีปัญหาเลย แต่หลังๆมา ถ้าดื่มในปริมาณที่แบบมากประมาณนึงอะจะเริ่มมีแบบปวดท้องหน่อยๆ แต่เคยอ่านมาว่าคนทุกคนอะมันจะมีเชื้อความที่ไม่ค่อยถูกกับแลคโตสอยู่แล้ว บางคนจะเป็นมาก บางคนจะเป็นน้อยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงหลังๆมาเนี่ยเวลาไอตากินซีเรียลไอตาจะเลือกกินนมที่เป็น lactose free เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องแลคโตสอะไรเงี้ยก็ลองดูของ Daily Home ดูนะคะ แล้วก็ถ้าลองแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะ เชื่อว่าคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับไม่ใช่ดิฉันคนเดียว น่าจะมีหลายๆคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วก็อยากได้ feedback เนาะเมาท์มอยเมาท์มอยแบ่งปันกัน ต่อมานะคะเป็นตัวที่ตาเห็นมาสักพักแล้ว แล้วก็มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายร้านเขาขายกันจะเป็นประเภทสเปรย์ฉีดหมอน ส่วนมากเนี่ยจะมาในรูปแบบฉลากสีฟ้า สีน้ำเงินอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นสีแบบของถึงความแบบความ relax ส่วนมากพวกสเปรย์ฉีดหมอน หรือว่าเทียนหอมกลิ่นผ่อนคลายกลิ่นที่ทำให้เราหลับสบายมันจะมีลาเวนเดอร์ผสมเนาะหรือว่าบางอันก็อาจจะเป็นลาเวนเดอร์โดดๆเดี่ยวๆเลย แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบลาเวนเดอร์เลยรู้สึกว่าดมแล้วเหมือนแบบโรงพยาบาล หรือว่าแบบน้ำยาถูพื้นอะไรแบบนั้นเลย แต่ช่วงหลังๆพอมาดมรู้สึกว่า เอ้า มันก็ได้นี่ มันก็ดีนี่ เอ๊ะ หรือว่า taste เราเปลี่ยนไป ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าลาเวนเดอร์แต่ละสเปรย์แต่ละน้ำหอมแต่ละร้านแต่ละแบรนด์มันอาจจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวอย่างของ Bath and Body Works นะคะแต่ซื้อมาก็จะเป็นลาเวนเดอร์ plus วานิลาเลยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันถูกจริตเราเพราะเราชอบวานิลาด้วย พอมันมีความวานิลาเข้าไปผสมอ่ะ มันก็เลยลดความที่มันเป็นแบบเป็นโรงพยาบาลของลาเวนเดอร์ลง แล้วกลิ่นตัวเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นที่มันเบาๆนะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจให้เราเอาไปฉีดกับหมอน เครื่องนอน แล้วก็ตัวนี้นอกจากฉีดหมอนเนี่ยก็เป็น body mist ได้ด้วย ฉีดตัวฉีดบนเสื้อผ้าเราได้ด้วยหรือฉีดกับตัวได้ด้วยอะไรเงี้ย ส่วนตัวที่ตาใช้เนี่ยตาจะไม่ใช่แบบฉีดหมอนปุ๊บ นอนเลยไม่ใช่ตาจะฉีดไว้ก่อน ถ้าเกิดฉีดปุ๊บนอนเลยปุ๊บยาสลบเนาะ อันนั้นไม่ได้ช่วยเรื่องการนอนหลับ แต่เป็นการป๊อกเกินปิยธิดาเกิน อันนั้นอาจจะต้องน่าเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแต่รู้สึกว่าพอฉีดแล้วเนี่ยมันมีกลิ่นเบาๆ บางๆกำลังดี คือเรื่องกลิ่นเนี่ยบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบบางคนรู้สึกว่าถ้ามันมีกลิ่นเยอะไปก็คือนอนไม่หลับเลยปวดหัวเลย อันนี้ต้องระวังนะ คือในทุกๆข้อที่อาจารย์แนะนำไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างเหมือนกัน หรือว่าทำแบบเข้มข้นฉีดกูก็ฉีดไปทั่วทั้งห้องเลยอะไรเงี้ย ลองดูว่าประมาณไหนที่มันเหมาะกับตัวเอง ตัวนี้แต่รู้สึกว่าตาชอบกลิ่นลาเวนเดอร์ของตัวนี้มันไม่ฉุนเกิน แล้วก็ work กับไอตานอนแล้วมันรู้สึกว่าผ่อนคลาย แต่ถามว่ามันทำให้เรานอนหลับเร็วขึ้นไหม นอนหลับได้ง่ายไหม ส่วนตัวตาว่าไม่ได้ช่วยเรื่องนั้น แต่มันทำให้แบบเหมือน มันทำให้หัวเรารู้สึกโล่งๆ แล้วก็ผ่อนคลายในช่วงก่อนนอน ซึ่งอันนี้ก็สำคัญนะ เพราะว่าถ้าใครอยากจะนอนหลับแบบสนิทหลับยาวๆอ่ะ ก่อนนอนอ่ะ ลองพยายามทำกิจกรรมอะไรที่มันเบาๆ light ๆ ไม่คิดเรื่องงานหรือเรื่องเครียดๆก่อนนอนแล้วนอนทันที เพราะมันจะทำให้หัวเรายังคิดอยู่ในขณะที่เรานอน แล้วเราอาจจะนอนหลับฝันร้ายก็ได้นะคะทุกคน ผ้าปิดตา อันนี้เคยเห็นใช่ไหมตามละครที่เป็นผ้าคาดแล้วปิดตาช่วยได้จริง อันนี้ช่วยได้จริงเลย จากที่บางวันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้นอนหลับยากอยู่แล้ว แต่ลองผ้าปิดตาเฮ้ย คือคนเราอะเวลาหลับตาต่อให้หลับสนิท แต่ถ้ามันมีแสงข้างนอกเปลือกตาเรามันไม่ได้ทึบขนาดที่มันจะกรองแสงได้ 100%แต่ผ้าปิดตาพอมันมาติดปิดปุ๊บอะต่อให้มันอาจจะมีแบบลอดมาบ้าง แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟในห้อง มันก็จะลอดมาไม่เยอะ ถ้าเราเป็นบ้าเป็นบอสมองยังคิดบ้าคิดบออะไรอยู่ มันก็อาจจะยังนอนไม่ค่อยได้หรอก แต่ ถ้ามันทึบจริงๆ สมองเราจะค่อยๆผ่อนคลาย แล้วก็ค่อยๆเบาในการคิดคิดน้อยลง แล้วก็หลับไปในที่สุด และล่าสุดดิฉันไปเจอของบางอย่างที่น่าสนใจมาก นี่จ้ะแผ่นมาร์กตาไอ้น้ำนี่อันนี้จะใช้แทนผ้าปิดตาไม่ได้ แต่อยากเอามาให้พวกเธอดู จะเป็นแผ่นมาร์กตาแบบนี้นะคะ บางคนจะแบบตามันจะเป็นต้องมาร์กด้วยหรอแม่ อันนี้ในสำหรับที่แบบเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าจากการใช้ดวงตา เราใช้งานคอมมือถือเยอะอะไรเงี้ย เราเอาตัวนี้มามาร์กตาได้ หรือว่าแม้กระทั่งแบบในเรื่องของความ beauty อยากให้ผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยมันดูไม่เหนื่อยล้า แล้วเวลาที่เราแต่งหน้า มันจะได้แบบดูฟูๆดูสวยตัวนี้ช่วยได้ นี่เขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นี่พอแกะซองออกมาปุ๊บเขาจะเริ่ม activate ตัวเอง และเขาจะค่อยๆอุ่นขึ้นมา แต่มันจะไม่ได้ร้อนนะ เขาเคลมว่าเขาจะอุ่นขึ้นมา 40 องศา เพราะว่าจุดเดือดคือแหละร้อยใช่ไหมมันจะอุ่นร้อยไม่ได้ มันจะเดือดเกิน ประมาณ 40 องศาเขาจะอุ่นนะคะ แล้วก็เราต้องดึงตรงนี้ออกใช่ไหมพี่เมย์
ใช่ตรงกลาง
นี่
ค่ะ
ชุบ
ค่ะ
นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็คาดเข้าไป
เหมือนอะไรรู้ป่ะ
ปังเหมือนอะไรคะ
เหมือนผ้าอนามัย
<laughs> นี่คาดหูแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็อุ่นทิ้งไว้ไม่ใช่ดิ เราก็มาร์คทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที
ใส่กับหัว
เอาใหม่
ใส่กับหัว
เอาใหม่ โอ๊ย นี่ไง นี่คือจมูก อ่ะ เอาใหม่ อุ้ย พอดีกับจมูกอันที่เล็กแล้วก็แหลมเรียวคมของเราเลย อุ้ยเนี่ยเขาเริ่มอุ่นแล้วนะ เขาเก๋ตรงความที่แกะออกจากซองเขา activate ตัวเองเลย นี่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะจ๊ะ มันก็จะเริ่มอุ่นๆตาเล็กๆน้อยๆช่วยผ่อนคลาย แล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถใส่แล้วก็นอนหลับไปเลยนะ เรามาร์กตาทิ้งไว้ 20 นาที พอครบเวลาเนี้ยเราก็เอาออก แล้วก็ไปนอนได้ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมหรือแพ้กลิ่นน้ำหอมเนี่ย อันนี้เขาจะมีกลิ่นแบบนั้นแบบนี้ อันนี้เป็นกลิ่นคาโมไมล์ แล้วเขาก็จะมีอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือไม่มีน้ำหอม ก็คือไม่มีกลิ่นนั่นเอง ก็เป็นตัวเลือกดีๆที่น่าสนใจ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราไปค้นพบมาเธอ แผ่นมาร์คเท้า แต่ก่อนเนี่ยเรานึกว่าแผ่นมาร์คเท้ามันเป็นอะไรที่เฉพาะที่เวลาเราเดินจนเหนื่อยหรือเปล่า เราถึงต้องใช้ เราอยากจะผ่อนคลายเท้าอย่างเดียวหรือเปล่า แต่ว่าการผ่อนคลายเท้าเนี่ยมันก็ทำให้เรานอนหลับสบายได้เหมือนกัน และตัวนี้เป็นแผ่นจะเรียกว่ามาร์คไหม เขาเรียกตัวเองว่าแผ่นมาร์คเท้าไหม แผ่นแปะฝ่าเท้า เขาเรียกตัวเองว่าแผ่นแปะฝ่าเท้า แผ่นแปะฝ่าเท้าตัวนี้สามารถแปะก่อนนอนแล้วก็นอนได้เลย ตื่นมาจะรู้สึก fresh แล้วก็รู้สึกสดชื่นมาก โดยเฉพาะใครที่เดินเยอะๆ รู้สึกกล้ามเนื้อบริเวณฝ่าเท้ามันล้า หรือว่าใครที่เท้าบวมตัวนี้จะช่วยดูดความชื้นออกจากเท้าได้ แล้วก็รู้สึก fresh สบาย อันนี้ก็ลองดูนะจ๊ะ มีหลายกลิ่นเหมือนกัน ไปเจอตามร้าน drugstore ที่จะขายของแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เอามาแนะนำให้ทุกคนทราบกันจ้ะ ชุดเครื่องนอนก็สำคัญ แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยเห็นความสำคัญของชุดเครื่องนอนจนกระทั่งเนี่ยย้ายออกมาอยู่เองเริ่มโต มีการเลือกซื้อชุดเครื่องนอนของตัวเองแล้วทำให้รู้ว่ามันมีผ้าหลายแบบ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเส้นทอ ที่แบบมีมากมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีความนุ่มความอะไรที่ต่างกันมากแล้วช่วงหลังๆเนี่ยเวลาไปเลือกซื้อชุดเครื่องนอนเนี่ยจะต้องจับจะต้องดูว่าผ้าแบบนี้เราชอบผ้าแบบนี้เราไม่ชอบแต่ละคนเนี่ยจะมีชอบไม่ชอบไม่เหมือนกันส่วนตัวแต่จะชอบที่มันลื่นๆหน่อยนิ่มๆหน่อยแต่บางคนอาจจะไม่ชอบที่มันนิ่มๆอาจจะชอบที่มันเป็นแบบสักๆนิดนึงเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเหมาะกับผิวเขาแล้วก็เรื่องผ้าห่มก็สำคัญบางคนเนี่ยเวลาไปเห็นรูปเตียงนอนจาก Pinterest เห็นผ้าห่มที่มันนุ่มๆฟูๆมันดูสวยมันจัดแต่งบนเตียงสวยซึ่งมันจริงแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับบ้านเราหรือว่าแบบอุณหภูมิที่เราใช้ตามีนะผ้าห่มที่มันนุ่มๆฟูๆแล้วก็เอาไปแต่งเตียงแหละแต่เวลาเราห่มจริงอะเราใช้อีกอันนึงที่มันจะบางๆหน่อยต่อให้เราเปิดแอร์แบบ23 องศาแต่เราก็ใช้ผ้านวมที่มันหนาๆเหมือนเมืองนอกไม่ได้เพราะว่าห่มปุ๊บร้อนไม่ห่มปุ๊บหนาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลต่อการนอนของเราเช่นเดียวกันรวมไปจนถึงที่นอนที่มันพอดีกับเราที่นอนที่มันไม่นุ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปหรือว่าที่นอนที่มันถูกจริตกับเราอย่างไอตาเนี่ยเป็นคนที่ชอบนอนนุ่มแต่นุ่มมากก็ไม่ได้เดี๋ยวจะปวดหลังแต่ก็ต้องนุ่มนิดนึงบางคนชอบนอนแข็งบางคนชอบหมอนสูงบางคนชอบหมอนต่ำบางคนชอบหมอนแบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือ topper เป็นสิ่งที่ตาลองแล้วตารู้สึกว่าชอบนะบางคนอาจจะเช่าคอนโดเช่าหอเช่าบ้านอยู่อะเราไม่สามารถเลือกที่นอนได้เองได้แล้วที่นอนที่มันมากับห้องหรือมากับบ้านมันอาจจะไม่ถูกจริตเราก็ไปเลือกซื้อ topper ที่มันความนุ่มหรือว่าแบบความหนาแน่นที่มันถูกจริตกับเรามาใส่เราก็จะได้ที่นอนที่เป็นแบบดังฝันของเราเพราะว่าการที่จะซื้อ mattress อันใหม่มันแพงอะทุกคนมันเป็นแบบเป็นหมื่นเลยดีๆคือ 20,000 30,000 เพราะฉะนั้นการซื้อ topper ก็จะประหยัดได้มากแล้วก็ช่วยได้มากให้ที่นอนเนี่ยเป็นที่นอนในฝันของเราทำให้นอนได้ดีมากขึ้นค่ะทุกคนรู้จักคำว่า white noise ไหมคะแต่ไปได้ยินมามันก็คือเป็นเสียงรบกวนแต่ว่ามันจะไม่ได้รบกวนดังแบบเฮ้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสียงรบกวนบางประเภทที่มันจะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นมันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเวลาได้ยินทุกคนอาจจะเคยได้ยินพวกแบบเสียงฝนตกเสียงน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเสียง white noise แล้วพวกนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องการนอนหลับได้ดีมากแต่แนะนำนะถ้าเกิดใครแบบยังไงก็ไม่ได้ลอง white noise ดูแล้วก็ถ้าฟรีๆเลยเอาง่ายๆก็คือช่องใน YouTube เนี่ยแหละมันจะมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งชื่อว่า Relaxing White Noise คนตามตั้ง3 ล้านคนนะแสดงว่ามนุษย์ insomnia มันมีอยู่เยอะอยู่จริงแล้วเขาจะมีเยอะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นเนี่ยไอ้ฝนตกไอ้เสียงลมฟิวอะไรเงี้ยเสียงเครื่องบินprivate jet อะไรเงี้ยแต่มันจะไม่ได้ดังมากแล้ววิดีโอเขาจะยาวมากคือเราสามารถเปิดแล้วให้เราเคลมเคลิ้มดิเคลมมันเหมือนแบบเคลมอะไรเงี้ยเปิดแล้วเราก็เคลิ้มหลับไปได้แต่จริงๆแล้วอะส่วนตัวไอตารู้สึกว่าไอตาไม่อยากติดอะไรพวกนี้ไอตาอยากจะแบบพัฒนาการนอนของเราให้เราค่อยๆนอนหลับได้ดีไปด้วยตนเองแต่ว่าถ้าช่วงแรกๆแล้วเราลองอะไรก็ไม่ได้สักทีเราอาจจะต้องใช้ตัวช่วยพวกนี้ก่อนที่เราจะแบบไปปรึกษาแพทย์หรืออะไรเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ถึงขั้นต้องปรึกษาแพทย์อะลองทำตามวิธีพวกนี้ที่ไอตาแนะนำแล้วช่วยได้จริงแต่ไอตาเคยเห็นอย่าง White Noise เนี่ยเขามีเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะก็ลองโหลดมาใช้ดูได้แต่ว่า ง่ายๆ YouTube นี่แหละเปิดกับมือถือเรา แต่แค่ว่าอย่าวางมือถือไว้ใกล้หัวนอนมาก ก็วางไว้แบบตรงโต๊ะข้างหัวนอนอะไรเงี้ย เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเวลานอนก็มีส่วนทำให้เรานอนหลับได้ไม่ดีนะ หรือว่าบางทีเวลามือถือมันอยู่ใกล้เราเราภาวะพะวงอยากเล่นอะติดเล่นเป็นคนติดเล่นอะไรอย่างงี้ นี่แหละค่ะก็จะเป็นหลายๆ item ที่ตารวบรวมมาให้สำหรับมนุษย์นอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยดี หลับไม่เต็มตื่นทอไม่เต็มผืนเพราะไม่ได้ใช้โตโต้ <laughs> ไม่ใช่ คนที่มีปัญหาแต่รู้สึกว่าแต่ก่อนแต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่อาจจะเป็นเพราะพอเราแบบโตขึ้นเราทำงานเรามีความรับผิดชอบมีเรื่องอะไรที่มันต้องคิดเยอะขึ้นมันก็เป็นธรรมดาที่เราอาจจะหลับได้ยากขึ้นจากแต่ก่อนนะคะลองใช้วิธีพวกนี้ดูหลายๆตัวแต่ลองใช้แล้วรู้สึกว่า work กับตัวเองแล้วก็เลยเอามาบอกต่อกันและถ้าเพื่อนๆมีวิธีไหนที่ใช้แล้วรู้สึกว่า work กับตัวเองมากอยากบอกต่อคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็ยังไม่หลับยังมีปัญหาอาจจะลองดูในเรื่องของอาหารที่ต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าการออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งการปรึกษาแพทย์เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินกว่าเราจะจัดการตัวเองได้นะคะก่อนไปก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้นะคะ happy happy เพราะว่าถ้าเรานอนไม่ค่อยดีมันก็ส่งผลต่อกับอารมณ์ทั้งวันเลยเนาะอันนี้เข้าใจเลยวันนี้ไปละบ๊ายบาย ดิฉันนอนแล้ว ต่อเลยละกัน อันนี้น่านอนมากเลย
If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะพี่ไอตา หนูนอนไม่หลับเพราะหนูไม่มีคนข้างๆค่ะ
ว้ายอย่างงั้นก็ต้องปัดทอดอแล้วล่ะค่ะ แรงมาก หนูก็ไปซื้อหมอนข้างค่ะ